น้ำใจไทยเพื่อไทย อะไรที่ไม่เกินกว่าพระธรรมวินัยล้วนเป็นกิจของสงฆ์ทั้งสิ้นน่าจะเป็นคำจำกัดความของพระวัดปางมะกงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้เพราะกิจที่พระวัดแห่งนี้ทำกันจนเป็นกิจวัตรนั่นก็คือการทำโลงศพช่วยเหลือผู้ยากไร้ครับ
อาตมาเป็นพระมาอยู่ในชุมชน อยู่ในป่าในดอย บวชตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งเราได้อยู่ชุมชน ในชุมชนเราเห็นความลำบากของชาวบ้าน แล้วก็มีใจที่ชอบแนวนี้ แล้วก็เห็นอุดมการณ์ที่เขาทำมาหลายๆคนทำเกี่ยวกับโลงศพ อาตมาภาพก็เลยทำขึ้นมาเพื่อแจก คนที่เขามาขอลงเราเนี่ยลำบากอยู่แล้ว แล้วก็บางทีอนาถายากจน พอเราทำทำโลงศพ เราทำแบบอนาถาไปให้ก็สงสารเขา ก็เลยทำโลงศพแบบที่มีลวดลายเหมือนกับที่เขาขายท้องตลาด สามพัน ห้าพัน ในการทำโลงศพของเรานั้น เราไม่ได้ทำเฉพาะ ชาวพุทธ แต่พี่น้องชนเผ่าที่นับถือศาสนาคริสต์ เราก็มอบให้ บางทีเขามาขอ เขาไม่มีรถ อาตมาภาพก็เอารถวัดเก่าๆคันนี้ครับ เอาไปส่งถึงบ้าน อุปกรณ์ต่างๆก็อาศัยญาติโยมนั่นแหละครับ ซื้อถวายแล้วเอามาทำ
ในพื้นที่ตำบลปิงโค้งของเราเนี่ยมีความหลากหลายในเรื่องของชาติพันธุ์นะครับพี่น้องชนเผ่าเองโดยมากก็จะเป็นพี่น้องคริสเตียนนะครับที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับพระครูบาเองท่านก็มีความเมตตานะครับ ให้ความอนุเคราะห์ให้กับทุกศาสนาทุกเชื้อชาตินะครับก็ถือเป็นเป็นบุญอย่างยิ่งครับที่เรามีพระภิกษุสงฆ์มีพระครูบานะครับที่ท่านทำงานเพื่อสังคมนะครับ ส่วนหนึ่งต้องทำเพื่อพุทธศาสนานะครับเป็นหลักอยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งต้องมาดูแลญาติโยมแล้วก็ผู้ยากไร้นะครับถือเป็นบุญของชาวตำบลปิงโค้งเป็นอย่างยิ่งครับ
เราเป็นพระเราสอนให้โยมรู้จักการให้ทาน แต่ถ้าเราไม่เป็นตัวอย่างในการให้ทาน ไปสอนญาติโยมก็รู้สึกว่าอาย
เรื่องจริงผ่านจอ